สวัสดีทุกคนนะฮะผมแสบนะครับผมนะ เดี๋ยววันนี้จะมีเกมให้ทุกคนได้ทายแล้วก็ได้เล่นกันนะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะฮะให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันทุกคนก็วันนี้นะฮะผมจะมาปลานะก็คือไม่ได้ตั้งใจที่จะออกมาตกปลาโดยตรงนะครับ เพียงแต่ว่าขับรถผ่านนะฮะก็เลยเห็นหนองน้ำหนองนี้นะความจริงก็ผ่านทุกวันนะฮะผ่านทุกวันเลยนะผ่านมาหลายปีแล้วแหละเผอิญว่าวงจรชีวิตของผมนะวันนี้กลับกลายเป็นชอบการตกปลาไปซะงั้นนะครับผมก็เลย ลองดูสักหน่อยนะครับเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูหนองน้ำหนองนี้นะฮะว่ามันเป็นยังไงหรือนักตกปลาเขาอาจจะเรียกว่าหมายเนาะลักษณะของหมายน้ำนะฮะก็คิดว่ามันน่าจะมีปลาช่อนแหละแต่ว่าเราจะได้ตัวมันหรือเปล่านะครับคนอยู่ฝั่งนู้นนะฮะไม่รู้ว่าเขาเป็นเจ้าของหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะไปเจรจาดูก่อนนะฮะสามารถที่จะตกตรงนี้ได้หรือเปล่านะฮะเพื่อความสบายใจของเราเองนะฮะก็คือว่าเห็น น้านักตกปลานะครับเพราะทุกคนเขาตกปลากันก็ ดูเหมือนจะง่ายนะผมก็เลยมาลองดูนะครับหลังจากที่ คลิป2คลิปนะฮะเราจะได้ดูการตกปลากระสูบนะผมคิดว่ามันก็ตกไม่ยากนะครับมันก็ตกไม่ยากนะแต่ว่าปลาช่อนเนี่ยผมก็แอบตกอยู่นะครับ ผมคิดว่าปลาช่อนเนี่ยมันเป็นปลาตกยากนะเห็นเขาบอกว่ามันตกง่ายแต่ผมว่า ผมตกไงมันก็ไม่ได้ตัวสักทีนะครับ ก็เลยอยากจะลอง feel วันนี้นะเดี๋ยวลอง feel ดูมีเวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงกว่าๆนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ใช้เหยื่อปลอมนะฮะในการ ตกจะได้ตัวหรือเปล่าสำหรับปลาช่อนนะ แล้วถ้าเกิดว่าจะได้ตัวนะฮะเดี๋ยววันนี้จะมีเกมให้ทุกคนได้ทายแล้วก็ได้เล่นกันนะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะฮะให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันทุกคนสำหรับ คนที่ดูในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่บอกนะว่าของรางวัลนั้นจะเป็นอะไรนะครับเพราะไอ้ น้องนี่ตกปลาเล่นได้บ่ได้อยังมั้ยบ่ครับ โอ้ ตกท้ายคลิปเบิ่งซื่อๆดอก ครับบ่ได้เอา ไปกินบ่ได้หยังดอกของไผครับ น้องนี่
ไอ้ ผมก็มาหากินคือกันล่ะแต่ว่าถามคนแถวนี่เขาว่าเอาโลดว่าซั่น
โอ้หาย
เทั้งปลาเทั้งหอยเทั้งหยัง เอาโลดว่าซั่นแต่ว่ามัน
โอ้ได้เนาะ
ผมเอาแหมาตื้อมันบ่ได้เรื่องเนาะมันขี้เหอะหลายขี้โพน
บอกครับ
เออบ่ได้เรื่องแต่ว่าเบ็ดกับมองนี่น่าจะได้
เรื่องลงไปตอนใดนี่
โอ้ผมมาแต่เช้าเพิ่นงุ้มหอยทีเดียวนี่
โอ้
แต่ว่าปลาหลายเขาว่าปลานิ่นตัวละ2 โลก็มี
ปลานิ่นบ่ครับ
สอง ปลานิ่นตัวละโล2 โล3 โลก็มีเห็นแต่ว่าผมสิหาเบ็ดมาใส่อยู่
แม่นบ่ เบ็ดเนาะ
เอาสี่เดือนมาใส่
ผมสิตกเหรียญซื้อๆว่ามี เอาเบ็ดมาติดรถมา
อ๋อ ถ่ายวิดีโอเด่น
ครับถ่ายวิดีโอเหรียญซื้อๆ
เอาเลย นี่เขาจะเอาใส่ไอ้ม่องใส่ตะไคร้
ครับ
ที่จะม่องบักไอ้7-8 เส้น
โอ้นี่บ่
เออ ตามผมก็รู้ว่ามันสิลึกปานใดนะ
ครับ
เอาผมงุ้มหอยเชอรี่หอยจูบ น้ำหินฟังหินมัง
บ่
เออเก็บมาขอก็บุ่มไว้แล้วบ่มีปัญญา
ลุยไปโดนแล้วบ่นี่
เฮ้ย
ลุยไปโดนยัง
ไว้วัน สิบางชั่วโมงหนึงนี่ล่ะวัน
ชั่วโมงนึงอะเนาะ
เออ2-3 บาทนั่นน่ะเห็นบ่ ปลาใหญ่หลายเด้
ครับผม
คือปลาจะใส่ปลาบ่ นิ่มปลาหยัง
ปลาเนี่ยมีอยู่แต่ผมว่าจะกินเหยื่อเฮาบ่เท่านั้นเนาะ
จังว่าลองเบิ่งที่
ครับผม นั่นล่ะปัญหามัน
เอาโลด
ครับ
บ่มีไผแพงเนาะเพราะว่ามัน
ครับผม
เป็นหน้าล่างหน้ายังไปซั่นแหละ
อืมครับครับ
ปลาใหญ่หลายเนี่ย
เนาะปลามันขึ้นอยู่เด้
ปลาชะโดมื้อน่ะ
มีอยู่เนาะ
เออมื้อนั้นยำปลาหน่อยอยู่นั่นสนั่นนี่
โอ้ เดี๋ยวลองมึง
เอาล่ะ
จะข้าว
เออ
ได้หลายที่สันหอย
โอ้ยหอยประมาณ 2-3 โล
โอ้ย
เดี๋ยวไปปล่อย
ห่วยไปอยู่ไสครับอยู่หน้าบ่ครับ
อยู่บ้านไอ้อยู่อำเภอตาลสุมหมดล่ะ
โอ้อยู่ตานสูงพุ่น
เออขุดสระเอารถไถส้นก็ประมาณ เกือบ3 ไร่นี่ละหน่อยกว่านี้อยู่นี่มันประมาณ 7 6 7 ไร่กว่านี้นี่
ครับ
ประมาณเอาลองเบิ่งลอง
โอ้ ครับครับโอเคครับผมขอบคุณหลาย
เออ เออเออ ดีคือกันแหละเป็นการผ่อนคลายของเรา
<laughs> ๆครับร้อย <laughs> แม่นชั่วโมง 2 ชั่วโมง
อ่ะ เออ
เบียดเวลาหมู่แหน่จักหน่อย
เออว่ายัง
<laughs> ครับผม
เออ
ขอบคุณครับผม
เออเออ
ครับ
เออกลับคือกันเลย
ครับผม
เขาเวียนก็ขึ้น
<laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อแป๊บนึงนะฮะ โอเคครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีวี่แวว ตียากมาก ไม่มีวี่แววเลยครับผม ก็หลังจากที่เดินไล่ตีนะ เลาะตามขอบตลิ่งนะครับประมาณสักครึ่งขอบครึ่งสระนี่แหละนะ ประมาณเกือบชั่วโมงนะตอนนี้ก็ ไม่มีตัวกัดเลยนะฮะมันก็มีฟองอยู่นะครับฟองขึ้นอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ปลา ขึ้นมาฮุบน้ำเป็นจังหวะอยู่นะแต่ว่ามันไม่กินเหยื่อนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นปลาชนิดไหนเนาะ ชุบโอ้โห เดี๋ยวจะลองไปที่รถนะฮะลองเอากระดี่นะครับมาตีใต้น้ำดูนะว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเสียเวลาแล้วนะฮะ ลองอีกสักครึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยว เดินไปที่รถก่อนนะฮะไปเปลี่ยนเหยื่อก่อนแป๊บหนึ่งครับผม ฟองฟอดเลยทุกคน น่าจะโดนนะฮะ ไม้นี้น่าจะโดนนะทุกคนนะ เดี๋ยวดูตัวครับโอ้โหฟองตามมาเลยครับ น่าจะโดนแล้วฮะ ปลาอะไรนี่มาแล้วทุกคน นี่ฮะตัวแรกโอ้โหนี่ครับผม มาแล้วครับ ไอช่อนตัวแรกในวันนี้ของเรานะครับทุกคนครับ นี่โอ้โหเกี่ยวปากบางมากเลย โอ้โหดูทุกคน บางติดนึงนะปากเกือบฉีกทุกคน โอ้โห ไม่น่ารอดครับตัวนี้ โอเค วางไว้นี่ก่อนครับทุกคน โอเคฮะ นี่ครับ โอ้โห ไปลงน้ำมาทุกคนนะ ใจเย็นๆ ในสุดแล้วก็ หลังจากที่ได้ตัวนี้นะฮะเป็นตัวแรกนะครับปลาช่อนนะฮะด้วยการใช้กระดี่นะครับตกใต้น้ำนะครับ ก็ หลังจากนั้นก็ ตกอยู่นานนะตกอยู่นานก็ ไร้วี่แววนะครับแต่ว่าปลาเยอะอยู่นะ ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะให้ทายนะครับว่าปลาตัวนี้นะฮะยาวกี่เซนติเมตรนะฮะ ไม่พูดถึงขีดนะฮะเพราะว่าตัวมันเล็กเกินไปนะถ้าได้ตัวใหญ่นี่ จะวัดขีดนะฮะเอาเป็นว่ายาวกี่เซนนะฮะผมจะเฉลยในคลิปหน้านะครับปลาตัวนี้กินกระดี่เหล็กนะผมจะส่งกระดี่เหล็กนะครับกระดี่เหล็กไปให้นะครับฟรีๆโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับเพียงแค่คนที่ดูคลิปนี้นะฮะแล้วก็ทายมานะครับว่าปลาตัวนี้ยาว กี่เซนติเมตรนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปวัดแล้วก็จะถ่าย เก็บไว้นะฮะเฉลยในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวส่วนปลาตัวนี้ผมจะปล่อยเอากลับมาปล่อยที่เดิมนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปที่รถก่อนครับ โอเคนะเพื่อนฮะผมวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวปลาตัวนี้นะครับผมก็จะปล่อยกลับ ลงไปในน้ำเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเอาขึ้นมานานแล้วนะกลัวมันจะตายนะครับนะ โอเคนะครับจะปล่อยมันไปนะฮะ ไปครับโอเค เรียบร้อยนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับเราตกเพื่อ สันทนาการนะครับไม่ได้ตกเพื่อรับประทานนะโอเคนะสำหรับคนที่ ทายกันเข้ามาแล้วก็ถูกนะฮะก็ เขียนชื่อที่อยู่นะครับเบอร์โทรศัพท์นะฮะใต้ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งตัวเหยื่อกระดี่จัดเต็มไปให้นะฮะใครอยากได้สีอะไรนะครับระบุไว้เลยนะครับ สำหรับคนที่ทายถูกนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ลากันแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากที่รับชมครับผม